เครดิตดีเนี่ยต้องทำยังไง สินเชื่ออะไรบ้างที่ทำให้เราเป็นลูกค้ากลุ่มเครดิตดี ถ้าเราผ่อนตรงเนี่ยตรงทุกงวดเป็นลูกค้ากลุ่มประวัติดีเลยครับ พบกับผมบูมบอยรถบ้านสาขาราชบุรีนะครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำลูกค้าที่พูดกันว่าเครดิตดีฟรีดาวน์เครดิตดีออกรถศูนย์บาท บางบางท่านลูกค้างงว่าเครดิตดีเนี่ยต้องทำยังไง แล้วก็ต้องมีการเตรียมตัวยังไงถึงจะเป็นลูกค้ากลุ่มเครดิตดี วันนี้บูมจะมาแนะนำแบบละเอียดเลย ให้เข้าใจเลยว่ากลุ่มลูกค้าเครดิตดีเนี่ยต้องมีคุณสมบัติอย่างไรบ้าง เบื้องต้นเลยนะครับ กลุ่มอาชีพได้ทุกกลุ่มอาชีพ ไม่ว่าคุณจะทำอาชีพไหน คุณก็สามารถเป็นลูกค้ากลุ่มเครดิตดีได้ เครดิตดีเนี่ยคือการที่เรามีเครดิตผ่อนผ่อนสินเชื่อ ไม่ว่าเล็กหรือใหญ่ตั้งแต่ หก เดือนถึง หนึ่ง ปี คุณลูกค้าก็จะเป็นกลุ่มลูกค้าเครดิตดีทันที แต่ถ้าภายใน หก เดือนถึง หนึ่ง ปี การเรามีการผ่อนที่ล่าช้า หรือไม่ได้ผ่อนเลย ก็จะเป็นกลุ่มลูกค้าที่ไม่อยู่ในกลุ่มเงื่อนไขลูกค้าเครดิตดี สินเชื่ออะไรบ้างที่ทำให้เราเป็นลูกค้ากลุ่มเครดิตดี ทุกสินเชื่อเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นบัตรเครดิต รถมอเตอร์ไซค์ รถยนต์ บ้าน สินเชื่อส่วนบุคคล สินเชื่อกู้ต่างๆ ที่มีการตรวจเช็คบูโรขึ้นหมดครับ และถ้าเมื่อเราติดเครดิตบูโรไปแล้ว เราก็จะไม่สามารถซื้อรถได้ จะซื้อได้อีกทีก็ต่อเมื่อเราไปปิดบัญชีเขา ปิดบัญชีให้เขาเสร็จปุ๊บก็ต้องใช้ระยะเวลา สอง ปีบ้าง สาม ปีบ้าง บางที่เคยจะมีถึง สิบ ปียังมีครับ กว่าเครดิตเราจะกลับมาเป็นปกติ ภายใน หก เดือนถึง หนึ่ง ปี ถ้าเราผ่อนตรงเนี่ยตรงทุกงวด คุณมาซื้อรถยนต์อีกหนึ่งคัน คุณเข้าเงื่อนไขเลย เป็นลูกค้ากลุ่มประวัติดีเลยครับ ท้ายที่สุดนี้นะครับ ถึงคุณลูกค้าจะทำอาชีพอะไร หรือคิดว่าอาชีพที่คุณกำลังทำอยู่เนี่ยออกรถไม่ได้ บูมบอกเลยว่าขอแค่คุณลูกค้าคิดว่าที่ทำอยู่มีรายรับ มีรายจ่าย เป็นอาชีพของเราจริงๆ บูมพร้อมช่วยทุกขันดันทุกเคสแน่นอน สำหรับวันนี้บูมก็ฝากได้ฝากความรู้เกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ ให้ลูกค้าทุกท่าน แล้วก็อยากให้การออกรถเนี่ยเป็นในความฝันทุกคนสามารถมีรถเป็นของตัวเองได้ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ YouTube บอยรถบ้าน เพจบอยรถบ้านสำนักงานใหญ่ ชะอำหัวหิน แล้วก็เพจบอยรถบ้านสาขาราชบุรี ฝากด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอตัว ลาไปก่อน เดี๋ยวคลิปหน้าจะมีเกร็ดความรู้อะไรใหม่ๆมาก็ติดตามกันได้เลย สวัสดีครับ